สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ พาพี่น้อง ลาบงัวครับยามมื้อเช้า ลาบงัวสู่พี่น้องกินเด้อมื้อนี้นะครับอยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ซื้อซี้นงัวมาจากตลาดเข้าไปตลาดมื้อเช้า แวะมานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลาบกินมื้อนี้ ลาบงัวแซ่บๆครับ
มา
งัวแซ่บเลย ลาบแบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ถือว่า บ้านเฮากำลังดีครับบ้านเฮา อากาศกำลังดี บ่หนาวแฮงปานใดครับ
เดี๋ยวไปกินซะ ไปกินเบิด
ก้อยก้อย เขาเจ้าเอิ้นก้อยพี่น้อง
กินดิ
ก่อนอื่นเฮาก็ มาตีเข้ากันก่อนเลยพี่น้อง
กินดิ
เข้ากับเลือดก่อนนะครับ
เก็บมาเลย เก็บไว้เก็บไว้ เอาไว้กันเด้อ เก็บไว้เบิ้ง เบิ้ง
ลาบเหนียวเพิ่นเอิ้นลาบเหนียว ส่งเข้ากันก่อนพี่น้อง
ลาบงัว
ตีเข้ากับเลือดซะก่อนนะครับจั่งค่อยสิปรุง ให้มันเหนียวๆเลย
นั่งที่นี่ล่ะ โอ้ย อีตู่ อีตู่อีตู่
ส่งออกกันเรียบร้อยครับบัดนี้ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหลายๆจั่งหอมพี่น้อง จากนั้นก็มีผงนัวครับพี่น้อง ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือเขาเจ้าว่านั่นล่ะ นี่เป็น พริกป่น พริกป่นพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายพริกป่นเดี๋ยวผู้เฒ่ากินบ่ได้ ผมสิบ่ใส่น้ำปลาครับพี่น้องใส่แต่เกลือบัดนี้มันต้องค่อยเข้ากัน ในการปรุงลาบ ใส่เกลือ เกลือต้ม หลังจากนั้นเราก็มาคนครับพี่น้อง หอมหอมห่วยห่วย
ลูกผลมาแล้ว ลูกผลเลยปากแล้ว อาจารย์มันติแตกกระเบี้ยงติแตก กระเบี้ยงกูว่าแดงใช่ไหม นับหัวปวดได้ตาเบิ้ง แกนมันติแตก เฮ้ย อันนี้ขึ้นหลุมสิ ตรงนี้บ่ล่ะ ไปเบิ่งนะปลาหลวงปลาคอ ฮะ
เรียบร้อยครับบาดนี้ ได้หั่นหอมเข้าไป
หลุมใส
หั่นหอม แต่ว่า ลาบผมนี่สิบ่ใส่น้ำบักนาวเด้อพี่น้อง
ใส่ใส่สระ มันแกน
คันใส่น้ำบักนาวบ่แซ่บ เสียรสชาติเลยครับ
ไปไว้ไปใส่สระ ข้ามในกระมังไว้ ไปใส่หวิงลากออกก่อน เปิดน้ำใส่ไหลหวิงออกแล้วก็มาเทใส่มือขอไว้ โอ้มีปลาที่ต้นโพน ก็จะได้กินอยู่ด้วย
หอมบัว เอามาจากสวนเลยคู่สา
ใส่หลายๆมันหิวใส่น้อยๆ
อยู่หลังคู่สา
ใส่สัก3-4 ใบนะ ใส่หลายมันมัน โอ้ยจะเรียนควายตรงนี้ มึงตายเฮ็ดเอง ที่ห้า เอามาเอาไปเอาอันก็ต้องกินอย่างนี้ไปเอาไปตายมาเลย มาอันก็ต้องเออนั่นละที่เอา มาถึงคือ มา ที่อ้อมพุดพุดพุด ที่ข้างพุดพุดอ้อมไปพุด พุด มา ฆ่ากันอย่างเราออก
เป็นได้พี่น้อง รอเสิร์ฟครับบัดนี้ จังพอกันอยู่ผ้าเขา
รถออก
พาพี่น้อง ขัวซี้นงัว ขัวลาบงัวนะครับ เฮ็ดดิบตั้งหากแล้วก็สุกตั้งหากพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าบอก เฮ็ดสุกนำแน่นะครับเฮ็ดแต่ดิบหลาย เดี๋ยวกินบ่เบิดนะพี่น้อง ขัวพ่อเจาะครับพี่น้อง เดี๋ยว
สิไหม้หม้อเด้
บ่ใหม่หรอกไฟบ่แห้ง กินข้าวนำพ่อกับแม่ซะก่อนยังค่อยสิไป เอาข้าวขึ้นเล้าครับมื้อนี้ สิย้ายนำข้าวขึ้นเล้าแล้วมื้อนี้
ผ่านมาแล้ว
ที่เราพี่น้องใส่น้ำครับบัดนี้ ลงใส่หลายได้อพี่น้องใส่พ่อเจาะนี่ละ
มา
หอมห่วยห่วย
มาพ่อดีๆเดี๋ยวเราใส่
มาครับบัดนี้ เชิญพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันนะครับ เป็นลาบก้อยซอยห่างพี่น้อง ผักบักหลายเลยพี่น้องเห็นบ่ ผักหลาย มีก้อยนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมกกบ หมกกบ ขัวสุกพี่น้อง มาเลยครับมากินข้าวนำกัน ยังเอากับ อยู่ทงหน้ากับหลานหน่อย นี่หลานหน่อยนะครับหลานหน่อยก็พ่อนะครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ